เหมียวทำไร วันนี้เหมียวจะพาทำต้มยำเห็ดนางฟ้าค่ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฉีกเห็ดนางฟ้ากันก่อนเลยนะคะ การที่เราฉีกจะทำให้เห็ดนางฟ้าซึมซับน้ำซุปได้ดีมากกว่าค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่เครื่องสมุนไพรลงไปได้เลยนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็ต้มทิ้งไว้ 3 นาทีนะคะ ให้สมุนไพรส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ ต้มมาสักพักแล้วสมุนไพรเราส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปได้เลยค่ะ กดๆสักนิดนึงให้เห็ดนางฟ้าของเราจม แล้วเรามาเริ่มปรุงรสกันค่ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา น้ำปลา 3-4 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ต้มต่อ 5-7 นาที เพื่อให้เห็ดนางฟ้าของเราเปื่อย พอครบเวลาแล้วเราก็ใส่พริกตำลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก 2 ช้อนโต๊ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบน้ำมะขามเปียกก็ใส่แต่มะนาวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะ ถ้ารสชาติถูกใจแล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งซอยลงไปได้เลยค่ะ แล้วปิดเตาบีบมะนาวสักนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอม ถ้าใครชอบเปรี้ยวนำก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครเบื่อเนื้อสัตว์ลองทำเมนูนี้ได้นะคะ
ต้มยำเห็ดนางฟ้าของเหมียวก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เหมียวด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย